สามห้าหกแปดแปดซึ่งเบอร์ดังกล่าวนะคะ ได้ถูกร้องเรียนมาเยอะนะคะ เพราะว่าสำนักงานกสทชนะคะ ได้ส่งข้อมูลของคุณรักมณีนะคะ ว่าเบอร์โทรที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณได้มีการจัดส่ง เอส เอ็ม เอส ผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่และมีการชักชวนบุคคลอื่นลงทุนเล่นการพนันมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารซึ่งผิด กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะแต่ในเมื่อคุณแจ้งกับทางเราว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์โทรจริงๆตรงนี้นะคะดิฉันคิดว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณนะคะเกิดการรั่วไหลจากช่องทางใดช่องทางจนทำให้บุคคลอื่นแอบอ้างปลอมแปลงเอกสารเพื่อนำข้อมูลของคุณมาทำการลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์โทรนี้นะคะ คุณรักมณีคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ ดิฉันแนะนำให้คุณนะคะรีบทำการแจ้งความลงบันทึกประจำวันโดยด่วนที่สภ.เมืองหนองคายนะคะ เพราะว่าเป็นสภ.ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าบุคคลใดนะคะ ได้แอบอ้างนำข้อมูลของคุณนะคะมาทำการลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์โทรนี้ แต่ในเมื่อคุณยืนยันกับทางเราว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรดังกล่าว เดี๋ยวตรงนี้ทาง เอ ไอ เอส นะคะจะทำการช่วยเหลือคุณโดยการประสานงานเปิดระบบสายด่วนล็อกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ที่จะให้คุณนะคะได้ทำการแจ้งความที่สภ.เมืองหนองคาย
ค่ะ
ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื่องจาก เอ ไอ เอส นะคะมีส่วนผิดที่ไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลของคุณให้ละเอียดก่อน ก่อนที่ เอ ไอ เอส นะคะจะทำการอนุมัติลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์โทรนี้ไป ทางเราจึงจะทำการช่วยเหลือและจะรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะคะ คุณรักมณีคะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันขออนุญาตรบกวนคุณหากระดาษกับปากกานะคะมาจดข้อมูลสำคัญ เพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปทำการประกอบการแจ้งความนะคะ คุณรักมณี
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้หลุดเลย
ตรงนี้ดิฉันต้องขออนุญาตชี้แจงไว้ก่อนนะคะ ทาง เอ ไอ เอส นะคะมีการบันทึกเสียงตลอดสายการสนทนา เพื่อที่จะนำการบันทึกเสียงตรงนี้ไปทำกับ
อ๋อ เอาอย่างนี้นะคะ เอาเอา
ค่ะสอบถามได้ค่ะคุณรักมณีคะคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจะติดต่อ เอ เอส เองนะคะ ต้อง
ตรงนี้คุณรักมณีคะหลังจากที่ทาง เอ ไอ เอส นะคะทางเราติดต่อมาสอบถามคุณมาแจ้งข้อมูลให้กับคุณทราบนะคะ หลังจากภายในสองชั่วโมงหรือว่าทางเรานะคะทำการวางสายไปนะคะ
อืม
ภายในสองชั่วโมง
ค่ะ
ทางเรานะคะไม่ได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดหรือว่า
ก็ไม่เป็นไร
ใบแจ้งความจากสภ.ในพื้นที่ที่เกิดเหตุทาง เอ ไอ เอส นะคะจะได้ส่งข้อมูลหรือว่าไฟล์เสียงตรงนี้ให้กับสำนักงานกสทชนะคะ เพื่อที่จะดำเนินคดีตามทางกฎหมาย และก็ส่งกสทชนะคะจะได้ทำการระงับเบอร์ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณรักมณีนะคะ
อ๋อ ได้ได้ค่ะไม่
ทุกเบอร์ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ทางเราก็เลยแนะนำคุณทำการแจ้งความไว้ก่อนนะคะคุณรักมณี
ได้ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราติดต่อทาง เอ เอส เองค่ะถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราเราก็จัดการเองค่ะ
ค่ะ ตรงนี้
ค่ะ
คุณรักมณีนะคะยินดีและยินยอมให้ เอ ไอ เอส นำข้อมูลส่วนตัวและไฟล์เสียงตรงนี้ส่งให้กับทางสำนักงานกสทชนะคะ เพื่อที่จะดำเนินตามกฎหมายนะคะคุณรักมณีคุณยินยอมและยินดีนะคะ
อ๋อส่งไปเลยค่ะ ส่ง ได้ค่ะได้ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันก็ยินดีนะคะดิฉันนางสาวจิราพรภักดีศรีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานด้านกฎหมาย
ได้
เอ ไอ เอส สำนักงานใหญ่แจ้งข้อมูลกับคุณรักมณีนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรมิจฉาชีพเหรอ
จะเหลือเลย
อืม
ขนาดนี้
มิจฉาชีพ
แจ้งชื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ นะครับมาทุกรูปแบบมันจะให้ให้โอนสายไป
เนี่ยโทรมาสองครั้งแล้วเบอร์เนี้ย โทรมาเมื่อเช้าก็โทรมารอบหนึ่งผู้ชาย
เออมันจะให้เธอเนี่ยโอนไปที่ โอนสายไปให้เธอไปว่าไปแจ้งความที่อะไรหนองคายหนองเคยอ่ะ
เออตอนแรกเมื่อเช้านี้อยู่อยู่อุดร
เออ
มันมันวันนี้ตอนเมื่อตะกี้เนี่ยอยู่หนองคาย
เออแล้วไปลงอะไรของมันแล้วก็ข่มขู่
เออ ตอนนี้กำลัง
กันโชคเงินน่าจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อเมื่อกี้กำลังข่มขู่ฉันอยู่ ข่มขู่ว่าถ้าฉันไม่ทำเงินก็เรื่องสองชั่วโมงจะมีเรื่องมาหาฉัน
เออหากินง่ายนะคนเราเนาะ
และเบอร์โทรเนี้ย หมายเลขไอ้บัตรประชาชนนี่ถูกต้องเลยนะ
อืมมันได้ข้อมูลมาจากไหน
เออมันมาดีมาจากไหนวะ
เอาเนี่ยครับมิจฉาชีพโทรมาอีกแล้ว คุณมิจฉาชีพหากินง่ายแท้หากินบนหลังคนเนี่ยยิ่งหาเงินหาทองยากอยู่
ไอชนะโอ้แต่ไม่หมดให้
โทรมาหลอกคนโทรมาหลอกชาวบ้านตาซีตาสา เออ เอานี่ครับบันทึกเสียงให้ทุกคนได้เห็น มิจฉาชีพโทรมา จะให้เราไปแจ้งความที่หนองคายแจ้งความทางโทรศัพท์ได้เพิ่นว่า เออ แล้วพูดไปพูดมาน่าจะกรรโชกเงินอะเนาะ ให้เราโอนเงินไปผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เอาปลดระวังกันด้วยครับโทรมาทุกวันมิจฉาชีพ
นะครับเฮียเดนินนาคานะ ไม่สนใจแล้วกูจะพูดสิ่งที่ถูกต้อง พอพูดเรื่องถูกต้องบางครั้งมันไม่ค่อยถูกใจคน นะครับ ความลับไม่มีในโลกปีเตอร์วะ นะครับก็จะไปไลฟ์ในช่องเฮียเดนินนาคาไลฟ์แบบนี้แหละไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนี่แหละ แต่สติ๊กเกอร์มาซื้อช่องนี้นะ ช่องนี้จะไลฟ์บรรยายให้รู้เลย ถ้าช่องนี้ขึ้น จะไม่มีหนังใบ้ และจะไลฟ์ชั่วโมงเดียว ชัดเจนนะ นับจากวันนี้เป็นต้นไป นะครับ ถ้าช่องนี้ขึ้นจะไม่มีหนังใบ้ถ้าช่องเฮียเดนินนาคาขึ้นหนังใบ้ไม่พูดแต่เปิดเสียงฟังเพลงได้
เป็นหนังอา
หนังอาของพี่แล้วหนังอา เฮ้ยฉากตรงนี้ดีว่ะพี่ ต้นไม้
เออ
นะมันฉากฉากต้นไม้ ถูกต้องมาก่อนถูกใจถูก มันเลยมีคนเกลียดผมเยอะ แต่คนรักผมเนี่ยและคนเข้าใจผมเขาจะรักผมมากนะครับเขาจะเรียกผมอาจารย์ นะครับคนที่เรียกคนหนึ่งคนว่าอาจารย์เนี่ย แสดงว่าเขาศรัทธาแล้วนะเขาไม่ได้เรียกเพราะตามตามกันมานะครับ มานายยังไม่เคยเรียกอาจารย์เดย์เลยเรียกไอเดย์ <laughs> แต่พี่วีเรียกผมอาจารย์ทุกคำนะครับ ทุกคำ นะครับแล้วก็ใครที่เรียกผมอาจารย์ผมก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ผมนะครับ ไม่ต้องมายกขันหรอกนับถือกันที่ใจ นะมโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน กฎฮวงจุ้ยในใจจักรพรรดิข้อที่หนึ่งใจใฝ่อะไรจะได้
นั่นก็บ้านหลานทั้งนู้นก็น้องสาวน้องชายล้อมหมดเลย
อ๋อ
สบายไม่ต้องกลัวอะไร
อ๋อไม่
ถึงทิ้งได้เป็นเดือนไง
อ๋อฮะ ถึงได้เป็นเดือน แล้วถ้ากลับไปหมดจะเป็นยังไงเนี่ยคิดถึงไหมเนี่ย
เพื่อนเยอะก็คิดถึงเออคิดถึงแต่ว่าก็อยู่ได้อยู่
เพื่อนเยอะ อยู่ได้อยู่เนาะ เออ
เพราะว่าเรา
รอบที่แล้วไปไปไปกี่วันครับไปอยู่กับลูกเขยเนี่ยกับลูกสาวเนี่ย
เดือนกว่าเนี่ยรอบเนี้ย
โอ้เดือนกว่า
ไก่จะตายหมดเหลือน้ำเท่านี้คิดดู
โอ้
ใส่กระมังมังไว้
ฮะ
จะกินกาแฟ กินยังกาแฟ
เอาเรียบร้อยแล้วครับผม อืม
กินกาแฟไป
รู้ได้นะ
อันดิ
ก็
กินยังเนี่ย มานากินยังเดี๋ยวน้ำในกระบอกนี่แห้งหมดเหลือแต่ในกระมังถ้าไม่งั้นไก่ตายหมดเลยยังไม่ได้ดูไก่เลยนะ อันนั้นบ้านหลังนั้นนะยกให้ตุ๊กเขาไง
อืม อืม
หลังแรกของเราทองไอ้ตุ๊กเนี่ยสร้าง
ครับ
เป็นไม้มุงทั้งหลังไม่มีผุนะหน้าหลังเนี่ยอยู่ได้สบาย
อืม เป็นหลังอ่าดั้งเดิมที่อยู่มา
ดั้งเดิมที่อยู่มาเลยอะที่เลี้ยงลูกมาเป็นหลังนี้หลังนี้เพิ่งมาปลูกตอนหลังนี่ที่ว่าแบงก์ก็ให้ปลูกอันนี้จะให้แบงก์ไงเพราะที่นี่แบ่งกันอันนี้เป็นของแบงก์เป็นของสาวหมดถึงถนนนั่นแหละ
ครับผม อ๋อ ครับ
ตรงเนี้ยแล้วก็ฟากนู้นอีกหน่อยนึงเป็นของแบงก์
อ๋อ
อันนี้ของน้องตุ๊กก็ซื้อไปติดฝาบ้านเขาเลย
โอนตินลูก
อ๋อเนี่ยฮะ
ติดฝาบ้านเลย
อ๋อมีเสามีมีเสาน้อยเนาะ
เนี่ยจากเสานี่ไปถึงฝาบ้านเลย
อ๋อ
เป็นของน้องตุ๊กเขา
ครับผม นี่ก็เป็นของอ่าเฮเด
ก็ว่าเผื่อเขาไม่อยู่ไม่อยู่ก็แล้วไป
ฮะ อ
มันก็สืบายดีไงเพราะว่าเราอยากอยู่กับพี่กับน้อง
ม
เพราะที่เนี่ยญาติทั้งนั้นเลย
อืม
รอบเลย ลูกหกคนนะลูกแม่อยู่นี่กันหมด
ครับผม
ท้องฉันนะหกคนอยู่รวมกันหมดไม่เป็นใครอยู่ไหนเลย
อ๋อพี่น้องก็อยู่ที่หมดหมดทุกคนเลย
จ้ะ
เขาก็ทำไร่ทำสวนกัน
ทำไร่ทำสวน
อ
คนืนึงอยู่ในไร่ห่างไปสามโลนั่นเป็นสวนไร่นาสวนสวย
ม ครับ
ไม่มีเวลาพาไป
ฮะ
ให้แบงค์พาไปก็เลยอย่าไม่กลับ
อืม
สวยไปถ่ายได้เลย อยู่สบาย เราก็ลองน้ำฝนแล้วก็ทำน้ำกรองใช้กินน้ำกรองเอ็ม เว เนี่ยในขวดเนี่ยน้ำสะอาดกินได้ดีกว่าซื้อเขา เพราะมันเป็นของ เอ็ม เว ผ่านความร้อนไง
ครับ
มันติดแล้ว กินได้หมด คือดีอ่ะแล้วก็สบายอยู่ดีนอนแอร์นอนกรองอากาศมันก็สบายอยู่แล้วไง
ครับผม
คิดถึงลูกหลานกลับไปสักพัก
อืม
ห้าวันเดือน
ครับ อ๋อ ไปไปมามาเนาะ
บนเสียงโลเล่โลเล่กันอย่างนี้เนี่ยแต่สนุก
อืม
นี่ไปทำงานกันหมดเงียบเหลือแต่พ่อและแม่ยังอยู่นะ
มันมูลแล้วก็มันก็เอาใบตองไปเผา